ยอมรับครับว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่ผมกดส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับญาติญาติ ทุกวัน แต่ก็จะขอความกรุณาครับ ขอความกรุณาให้พวกเรา ลองนึก ที่จะทำเหมือนกับผมคล้ายๆกันนะครับก็คือบ่อยๆตลอดที่พวกเราบอกต่อ แนะนำวิดีโอนี้ ผมอยากให้พวกเรานึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่ว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยตัวท่านใครก็แล้วแต่นะครับ ไป จงใจสนใจใส่ใจ แบบอยากทำอะไรสักอย่างให้ดีเนี่ยวันแรกๆเราจะไม่ไม่คุ้นเคยกับมันแต่ต่อไปเราจะเรียนรู้เราจะคุ้นเคยและก็ทำได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้มั่นใจครับอยากให้นึกถึงครับการที่พวกเราครับไปลองตื่นเช้ามาครับทุกเช้าเรามีใจอยากจะวาดรูปแล้วเราไปวาดทุกวัน วันแรกๆเนี่ยเราจะไม่คุ้นเคยเราจะไม่เก่งแต่ถ้าเราจงใจที่จะ วาดรูปในทุกๆวันด้วยใจรักเนี่ยเราจะ วาดรูปได้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับวิธีแบบที่เป็นพื้นฐานง่ายๆ ก็คือผมอยากชวนพวกเราชาวไทยทุกคนครับเราทำอะไรได้หลายอย่างแต่ลองนึกถึงการที่พวกเราเนี่ยทุกเช้าครับเราตื่นมาสนใจใส่ใจรักรู้สึกดีและเชื่อมั่นว่าชีวิตเรามีค่ามาก แล้วเราก็ค้นหา ค้นหาคุณค่าให้มันเจออย่าไปยอมครับโดยเฉพาะค้นหาคำตอบที่ใช่ของชีวิตการทำให้เวลาในชีวิตของเราเนี่ยเป็นเวลาที่มีความมั่นใจเนื้อเวลานะครับ มันมีความมั่นใจยิ่งขึ้น มั่นใจต่อเนื่อง ท่านจะเห็นคำตอบอะไรดีๆได้ด้วยตนเอง ทุกท่านครับ ผมไม่ได้พูดปากเปล่า วิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอแนะนำในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงตรงนี้อ่ะคือผมเป็นเด็กน้อยคนนึงเป็นลูกหลานชาวไทยพูดง่ายๆนะครับที่ค้นหาคำตอบว่าทำยังไงนะตัวผมเองแล้วก็ พี่น้องชาวไทยพวกเราสิ่งต่างๆเนี่ยในประเทศไทยในโลกเนี่ยถึงจะดีขึ้น คำตอบเดือนตุลาของผมเนี่ยผมมั่นใจครับ ผมก็จะลงไว้ในวิดีโอถัดไปก็คือข้อที่ ยี่สิบสี่ ทับสิบแปด อยากให้ไปดูครับ แต่สิ่งที่อยากจะขอจริงจังนะครับก็คือขอให้พวกเราทำคล้ายๆกับผมครับบอกต่อ แนะนำวิดีโอนี้ตลอดครับ อยากให้ นึกง่ายๆคือแบบถามใจตนเองจริงๆนะครับว่า คือถ้ามันบอกต่อไปแล้วแนะนำไปเยอะๆเนี่ย แล้วมันเกิดผลดีขึ้นมาจริงๆไม่กี่ปีความพร้อม ที่จะดีขึ้นในด้านต่างๆของของประเทศไทยเนี่ยมันชัดเจนง่ายๆมันก็เป็นผลดีย้อนกลับมาที่เราถูกไหมครับคนที่กดส่งต่อในวันนี้ก็มีส่วนมีส่วนในบุญนั้นด้วยคิดแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่เกิดขึ้นจริง คือถ้าบอกต่อกันไปแล้วนะ จะชาวไทยได้ดูกันเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แล้วมันไม่เกิดขึ้นไอ้ดามเนี่ยมันก็ต้องรับไปอาจจะไม่ถึงขั้นต้องรับผิดชอบแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมชื่อดามพ์ธีรธรรม มานุช ลงชื่อไปแล้วเนี่ยก็ ก็ต้องแบบ ถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้โม้โอ้อวดนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้นะครับฝากเนื้อฝากตัวครับ สิ่งที่ฝากก็คือ ฝากให้ บอกต่อ และแนะนำวิดีโอนี้ ไปใน ทุกช่องทางแล้วกันนะครับที่พวกเรา จะสามารถบอกต่อได้ ส่วนว่าความมั่นใจเนี่ยผมมั่นใจครับ แต่การที่สิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นได้จริงเนี่ยก็เกิดจากการที่ญาติชาวไทยเนี่ย ได้ทยอยครับ ทยอยมามั่นใจยิ่งขึ้น เราไปพิสูจน์กันครับ